จากแนวทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ยคนที่เอาน้องขึ้นไปเนี่ยมีความเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์ว่าถ้าเกิดว่าเอาเด็กที่บริสุทธิ์นั่นแปลว่าต้องเป็นคนใกล้ชิดน้องคนที่น้องคุ้นเคยพาน้องขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
มั่นใจของเขาแหละ
แต่ป้าพูดได้เลยเพราะว่าเราไม่ได้เอ่ยชื่อเขาเขาพูดว่ายังไงบ้างป้าตอนที่เขาเล่า
เขาก็ว่าทำลายหายไปไหนชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณนี้
แล้วแล้วคนที่พูดเนี่ยคือใคร
<laughs> ไม่รู้สิ
ประมาณ สิบโมงเจ็ด คุณผู้ชมดูในกรอบเส้นประฮะ ถ้าสดิ้งรู้ว่าน้องหาย เก้าโมงสี่สิบเก้า มันต้องนับถอยหลังนึกออกใช่ไหมจิตดีถ้านับถอยหลังมันจะไปตกล็อกลุงพอดีฮะเพราะลุงดันอยู่บ้านเก้าโมงครึ่ง ลุงขับรถออกจากบ้านแล้วลุงจะไปวัดลุงก็ดันไปคนเดียว เห็นหรือยังฮะในกรอบขาว มันก็เลยทำให้บางคนพยายามจะยกตรงนี้ว่าลุงนั่นแหละทำน้อง แล้วถามว่าถ้าเรารวมเวลาของลุงที่ลุงอยู่ตัวคนเดียวลุงอยู่บ้านและลุงจะไปวัดคือสามสิบเจ็ดนาที เห็นใช่ไหมจิตดี
แล้วคนนั้นต้องชำนาญเส้นทางบนภูเหล็กไฟเป็นอย่างดีและที่สำคัญคนร้ายย่อมทิ้งร่องรอยเสมอ
ครับ
พี่หลับไปน้องเล่นอยู่บนลานดิน
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเล่นอยู่บนลานดิน
ครับ
ตื่นขึ้นมาปุ๊บหายไปแล้ว
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพี่สาวตามไหม
ก็ตามหาครับตามหาอยู่พักหนึ่งก็เข้าใจว่าป้าจะเป็นคนมารับน้องไป ก็เลยรีบไปถามป้าอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
ซึ่งบ้านป้าอยู่ติดกับถนนใหญ่
ครับ
ปรากฏว่าป้าก็ตกใจว่าอ้าวป้าไม่ได้ไปรับ ก็เลยรีบเข้ามาหาน้อง
อืม
พร้อมกับพี่สาวเขา ซึ่งตอนนั้นผมก็กำลังที่จะไปส่งพระอาจารย์อยู่ที่อำเภอหนองสูง
ครับ
ครับ ซึ่งผมขึ้นแยกตัวไปรับพระอาจารย์อีก
ครับ
ที่วัด กลับลงมาตอนสิบโมงครับ
สรุปกลับลงมาสิบโมงหรือว่าไปถึงวัดสิบโมง แต่ก็นั่นแหละสรุปแล้วก็ใช้เวลาจากเก้าสี่สิบห้าถึงสิบโมงก็ประมาณสามสิบเจ็ดนาทีได้เนาะ
คันเดียวครับ แต่อาบจนเสร็จนั่นแหละ ก็ คือด้วยความที่เรามีเวลา มีเวลาที่จำกัดว่าสิบโมงต้องขึ้นไปรับพระเนี่ย ก็เลยดูเวลาเสร็จปุ๊บเพราะป้าแตนก็ต้องอาบน้ำต่อไง คือผมอาบเสร็จแล้วก็เดินกลับมาในบ้าน ก็เปลี่ยน เปลี่ยนชุดนะ ขับรถออกไปผมก็ในระหว่างทางก็ไม่ไม่ได้ว่าจะจอดอะไรมากมายนะ อาจจะมีชะลอทักคนเฒ่าคนแก่ในบ้านบ้าง ช่วงนั้นสดิ้งยังไม่มาที่บ้าน น้องสดิ้งกับ กับอะไรแพรดำใช่ไหมยังไม่มาที่บ้านครับ ก็ยืนยันครับ ถ้าเจอผมก็ต้องชะลอถามหลานอยู่แล้ว เพราะถ้าเห็นหลานผ่าน
แล้วสุดท้ายลุงอยู่ไหนแล้วพยานลุงจะเชื่อถือได้ไหมเนี่ยในพื้นที่เนี่ยไม่มีการบอกนักข่าวนะฮะเรื่องพวกนี้ตำรวจทำงานแบบล็อกจริงๆแล้วถึงเวลาล็อกคือล็อกเลยฮะ เมื่อคืนนี้เล่าให้ฟังหน่อยก็ได้ถึงขนาดที่ว่ามันมีข่าวมาทั้งคืนเลยนะฮะว่าจะล็อกไปหาคนใดคนหนึ่ง แต่
ขอแรงจากไอ้บ้านตูมมาครับเพื่อนบ้านครับ มาแล้วก็เยอะนะครับก็ขึ้นไปแถวนี้แหละครับใกล้ๆแถวนี้แหละครับ
ครับผม
ก็ยังยังไม่ขึ้นนะครับวันแรก เฮ้ยชมพู่ชมพู่อยู่ไหนเนี่ย หาไปด้วยแล้วก็ฟังเสียงเด็กไปด้วยเผื่อเด็กจะร้องไห้อย่างนี้ครับ หมอก็บอกว่าให้ไปหาจุดนั้นนะก็ไปหาไม่เจอครับ
อันเนี้ยแล้วกูถามแล้วมันขัดแย้งกับคำให้การเขาตรงไหนเขาเห็นมันหรือเขาไม่เห็นมันเขาต้องมาบอกสื่อไหมจริงไหม
ซึ่งชายปริศนาอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นใครแต่หลังจากนั้นก็เจอลุงพลมายืนในจุดเส้นล่างสุดนี่นะฮะ ส่วนเส้นบนสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็คือเส้นที่ได้ยินเสียงตอกตึกตึกตึกแล้วแกก็เลยออกมาและยืนมองแล้วมองเสร็จแกไปที่กอไผ่เห็นใช่ไหม
ก็คือเขาอาจจะไม่ต้องออกสื่อแต่เขาไปหาแล้วตามจุดต่างๆที่ที่ว่ากันเนี่ยคือมัน
คนตอกไม้สามครั้งเนี่ยนะฮะแล้วก็มองออกไปที่กอไผ่แล้วก็เห็นชายปริศนาเดินหายไปทีมข่าวได้มีการยืนตรงบริเวณจุดดังกล่าว น้องนัทจุดที่ยืนฮะ แล้วมองไปอ๋อมันเห็นได้จริงฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยสามารถมองเห็นเนี่ยนะฮะในระดับสายตาได้เลยเพราะมันไม่มีหญ้าบังดังนั้นถ้าพ่อแบมยืนอยู่แล้วพ่อแบมบอกว่ามองออกไปเนี่ยนะฮะตรงบริเวณกอไผ่ที่เห็นชายปริศนาก็สามารถเห็นได้
นี้เหมือนกัน
ครับ
อ่ะแต่ได้ยินเสียงมา
ได้ยินเสียงตรงนี้ครับ
เอาตรงไปเลยเนี่ยนะ
ครับ นี่นะ
ครับตรงนี้เป็นสวนมันของที่ว่าในวัด
ครับ
อ๋อ พ่อจำเสียงวันนั้นได้ไหมฮะว่าเป็นหลักวัวหลักควายหรือว่าตับไม้พ่อ
เป็นคล้ายๆหลักวัวหลักควายเนี่ย
พ่อแบมบอกผมพิรุธลุงพลจริงๆนะ กรีดยางยังไงลุงพลมีแค่มีดเล่มเดียวและที่สำคัญคนจะมากรีดยาง มันจะต้องมีเขาเรียกว่าเหมือนกับยากันยุง
อ่าใช่
และที่แปลกข้อพิรุธลุงพลวันนั้นลุงพลกรีดยางหกต้น ทำไมบอกรับจ้างมากรีดยางและกรีดยางแค่หกต้นเมื่อกี้ไปทำงานตรงไหนไปฉีดยาตรงไหนเห็นอะไรหรือเปล่า พ่อแบมไม่เคยเปิดเรื่องนี้เลยนะฮะ ขอ ฟังเสียงพ่อแบมหน่อยฮะ
แล้วเขาก็ถามอีกเอ้าเจ้าไม่ได้ไปทำงานเมื่อกี้ เมื่อกี้เจ้าอยู่ไหน เจ้าไปทำอะไรมาล่ะคือคือกระซิบเนี่ยค่อนข้างจะกระซิบตัวนี้เมื่อกี้เจ้าไปไหนมาแบบนี้ล่ะกระซิบ ผมก็บอกว่าไป อ๋อเมื่อกี้ก็ขึ้นไปทำงานอยู่ข้างบนฉีดยาฆ่าหญ้าข้างบนเนี่ยเขาก็สามครั้งเลย <laughs> เมื่อกี้นี่เจ้า
ฉีดยาฆ่าหญ้าข้างบนเนี่ยเขาก็สามครั้งเลย <laughs> เมื่อกี้นี่เจ้าอยู่ข้างบนเมื่อกี้นี่เจ้าไปฉีดยาข้างบน เจ้าทำงานข้างบนสามครั้งเลยผมก็เลยเอ้าเป็นอะไร
น้องตกใจ
ครับ
เอาแล้วตอนพ่อแบมลงมาเนี่ยพ่อแบม ไม่ได้เดินตามเขาลงมาหรือว่าก็ไม่ได้เจอกัน
ไม่ได้เจอกันเพราะว่าผมจะมองอยู่มองไปโล่งหมดไม่มีใครเลย
เพิ่งจะมาเห็น
ครับเพิ่งมานอนอยู่ตรงนั้นแหละ
อยู่ตอนที่ขึ้นไปฉีดยานี่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม
ไม่ได้ยินครับตอนฉีดยาเพราะว่าลงมาลงมาอาบน้ำแล้วก็ต้มน้ำอยู่ที่ไอ้ครัวหลังเก่านะมันจะได้ยิน ยินเสียงไม้ปักปักอยู่ข้างบนนะแล้วก็ สามครั้ง ครับไปขอแรงจากไอ้บ้านตูมมาครับเพื่อนบ้านครับมาแล้วก็เยอะนะครับก็ขึ้นไปแถวนี้แหละครับใกล้ๆแถวนี้แหละครับ
ครับผม
ก็ยังยังไม่ขึ้นนะครับวันแรก เฮ้ยชมพู่ชมพู่อยู่ไหนเนี่ย หาไปด้วยแล้วก็ฟังเสียงเด็กไปด้วยเผื่อเด็กจะร้องไห้อย่างนี้ครับ หมอก็บอกว่าให้ไปหาจุดนั้นนะก็ไปหาไม่เจอครับ
อันเนี้ยแล้วกูถามแล้วมันขัดแย้งกับคำให้การเขาตรงไหนเขาเห็นมันหรือเขาไม่เห็นมันเขาต้องมาบอกออกสื่อไหมจริงไหม ก็คือเขาอาจจะไม่ต้องออกสื่อแต่เขาไปหาแล้วตามจุดต่างๆที่ที่ว่ากันเนี่ยคือมันอาจจะมีการเคลื่อนย้ายคือมันเห็นว่ามีคนเห็นไงเออแล้วมันจะไปซ่อนไว้ที่เดิมมันก็ย้ายหายไปเขาก็หากันไม่เจอนี่ไงไม่อย่างนั้นมันจะเดิน โดนข้อหาซ่อนเร้นทำไมถูกไหมเอออีสัตว์มีสมองนิดนึงค่ะ
แล้วใครล่ะเอาน้องขึ้นไปแล้วตอนที่พี่ต้นเล่าเนี่ยคือตอนที่เอาน้องขึ้นไปเนี่ยน้องไม่มีเสียงร้องโวยวายเลยใช่ไหมคะนั่นแปลว่าต้องเป็นคนใกล้ชิดน้องคนที่น้องคุ้นเคยพาน้องขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
อ่า
แล้วคนนั้นต้องชำนาญเส้นทางบนภูเหล็กไฟเป็นอย่างดีและที่สำคัญคนร้ายย่อมทิ้งร่องรอยเสมอ
นี่เป็น
จนนำมาสู่การตรวจบนตัวน้องแล้วไปพบเส้นขนสามเส้น มัดเลย game over
ตามหาน้อง
หายหาพ่อ
คือทุกคนเนี่ยตอนนั้นกังวลที่สุดคืออะไรไหมฮะจะลงไปบอกพ่อกับแม่น้องยังไง
เธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ
ว่าเจอศพน้องแล้ว
เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา